สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงช่างป้าแปลงผักทุกทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพูดถึงนางอีกแล้วนะคะ ว่าจะไม่พูดถึงแล้วนะ แต่มันก็อดไม่ได้นะ มันก็เกินไปนะ นี่ขนาดอ่าพี่ทนายนงทนายนบออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมประจำใจหรือว่าเกี่ยวกับความจริงใจเหมือนอย่างไอ้เทือกเนี่ย มานั่งพูดมานั่งว่าลุงช่างกับป้าแปลงผัก นั่งพูดแต่สิ่งไม่ดีเขาอะต้องถามตัวของไอ้เทือกเองอะว่ามันมีสิ่งไม่ดีในตัวมันหรือเปล่า อันนี้มันก็เรื่องจริงนะ ต้องดูตัวเองก่อน ตัวเองดีแค่ไหนเชียว นั่งวันวันหนึ่งอะนั่งวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาอะแล้วก็หาคดีมาให้ตัวเอง ไปพูดเรื่องคนโน้นคนนี้อะเวลาเกิดคดีขึ้นมาเนี่ย มันก็ลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมไม่พูดในสิ่งดีๆวะ กูถามจริงเหอะพอคนอื่นเขาออกมาตอบโต้ พอคนอื่นเขาฟ้อง คนอื่นเขานู่นนี่นั่น ก็เกิดปัญหา เออ ต้องนึกถึงตัวเอง คนเราอ่ะ ไม่ใช่ว่าเก่งอยู่ตลอดเวลา อย่างมึงอ่ะเทือก ออกมานั่งอย่างเงี้ย สิ่งดีๆอ่ะ สิ่งดีๆอ่ะ ของลุงช่างกับป้าแปลงผักเนี่ย ก็พูดไป เออ มึงอะรู้ทุกอย่างไม่ใช่หรอ เออ เนี่ย ก็เหมือนทนายนบกับทนายนงออกมาพูดวันเมื่อเมื่อวานนี้ อีนางบ้าก็ออกมาอีกนะคะ คือแบบไอเราก็เห็นเปิดเพลง โอ้ สงสัยมันก็คงจะสงบสติอารมณ์แล้ว ไม่ค่ะ ขนาดเขาพูดถึงตำรวจเอ่ย พูดถึงประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้น หรือพูดถึง อะไรที่เกี่ยวกับการสั่งสอนอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมันเลยนะ เออ แต่แปลกมันก็พยายามที่จะลากทนายนบทนายนงไปตบจนได้ นั่นน่ะ คือนิสัยอะค่ะ เอฟ ซี หาว่าเขาแฝะเขาแซะ คือเป็นคน คือเหมือนหูแว่วป่ะวะ เออ มึงหูแว่วป่ะ ถามจริง ฮะ หูแว่วป่ะวะ งงวะ <laughs> เออ กินยาพักผ่อนนะ ไม่งั้นก็ไปนั่งสมาธินะ ไปนั่งสมาธิ ไปฝึกสมาธิบ้างนะ ไม่ใช่ไปนั่งเจาะอยู่นั่นแหละ โอ้ย พยายามจะนั่ง ด่าอะไรกูวะ ไปด่าอะไรกูวะ นู่นไปลากแอไปลากแอดมินของพี่ทนายมาตบอีก ด่าซะเสียเสียมาหมา โอ้ยตายแล้ว เนี่ย รู้ไหมว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วล่ะในตัวมึงอะจริง มันไม่เหลือศักดิ์ศรีแล้วว่ะ พวกมึงอะจริงๆนะ พวกมึงเนี่ยมันไม่เหลืออะไรจริงๆเลยนะ ปากต่อปากต่อคำ ทั้งๆที่ลากเขามาตบก่อน ผลสุดท้ายพอเขาย้อนสอนกลับก็ไม่พอใจ กูไม่ผิดอ่ะ มึงผิดอ่ะ มึงมาแซะกูก่อนอ่ะ มึงผิดอ่ะ มึงผิดอ่ะ อยู่อย่างเงี้ย ทั้งๆที่เขาไม่ได้ผิดอะไรเลยเขาก็พูดเขาก็สั่งสอนไปตามคนที่เป็นรุ่นแม่มึงไงพวกมึงอะ แต่พวกมึงมันรับไม่ได้ไง ตลกไหม เออแทนที่จะตัวเองจะอยู่ในความสงบเสงี่ยมหุบปาก รูดซิปกันบ้างก็ไม่มี พอเขาออกมาตอบโต้มันเกินไปไง พวกมึงอ่ะมันเกินไป ออกมาว่าเขาออกมาด่าเขา เรียกอีด่าอีตอแหลอย่างเงี้ยมันใช้ได้ไหมล่ะพวกมึงอ่ะกูถามจริง พวกมึงมันยังใช้ได้ไหม กูว่าพวกมึงนั่นแหละตอแหล ตาลาตัวตอแหลหมดเลย นะต่อปากต่อคำออกมานั่งด่าเขาจิกกระบาลเขา ป้าจิ๊บอีกคนนึงป้าจิ๊บเขาก็พูดถูก นะ เออไปรักษาตัวเองพวกมึงอะไปรักษาตัวเองซะเป็นกันไปหมดแล้วพวกมึงอะ สติสตังไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ปัญญาอ่อนกันไปหมดแล้ว นะเวลากูออกมาพูด อ่ะก็ออกมาตอบออกมาด่ากูนั่นแหละมึงไปสู้กับพี่มารนี่มึงเอาเทปพี่มารมาเปิดดิเทปพี่นิรนามป่าช่างแม่งเนี่ยกูไม่เห็นกล้า กล้าไหมมึงแน่จริงอ่ะมึงกล้าไหม กับพี่นิรนามเนี่ย ฮะ กับพี่นางมารเนี่ย นี่ออกมาโอ้โห มาด่าทนายนง พวกมึงนี่มันเหลือเกินเนี่ยความเลวพวกมึงนี่มันจริงๆเลยมันหยุดไม่ได้จริงๆใช่ไหมหรือไง อย่าบอกว่ากูหยุดแล้วพวกมึง คือไม่อ่ะมึงไม่สยดสลดอ่ะ มึงไม่สลดเลย ไปนั่งจ้องโอ้โหขนาดเขาพูดเรื่อง อาจารย์อะไรนะนักร้องอ่ะ ก็ลากเขามาตบอีก ทั้งๆที่เขาพูดให้ เอฟ ซี เขาฟังพวกมึงนี่มันเกินไปจริงๆนะ ทนายเขาไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะเว้ย เออ ด่าเขาเขาไม่ได้เคยด่ามึงเลยนะเขาก็พูดพูดของเขานั่นแหละพูดด้วยสั่งสอนด้วย แต่ไม่จำลากเขามาตบอยู่นั่นแหละอีเวน ตอแหลจริงๆเลยพวกมึงเนี่ย เออแทนที่จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่สบายตัวเองป่วยตัวเองนู่นนี่ รักษาตัวเองดูแลตัวเองไม่มี แล้วจะออกมาเถียงเขาเพื่ออะไรวะ กูก็งงแล้วเรื่องมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงเลยเนี่ย มึงบ้าเปล่าวะกูถามจริงเหอะ พวกมึงอะบ้าไหมหรือไง ตาละตัว สมองเสมอง error กันไปหมดแล้วเหรอถามจริงเหอะ อยู่มอมอแม่แม่กันไม่เป็น ไม่ต้องมาออกมาว่าหรอกว่าทนายเนี่ยไม่หยุด มึงเล่นเขามากี่ช็อตแล้ว ถามจริงแต่ว่าเรื่องนี้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรมึงเลยนะเขาพูดถึงไอ้เทือกนู่น ว่าไอ้เทือกน่าจะเอาสิ่งดีๆของลุงกับป้ามาพูดบ้าง เขาเกี่ยวอะไรกับมึงเนี่ย ฮะถามหน่อยสิ มันเกี่ยวอะไรกับพวกมึง ไม่มีเลยนะ ไม่มีอะไรเกี่ยวกับพวกมึงเลยนะ แต่มึงออกมาเล่นเขาอะ เออเชื่อเลยว่ะ อาการมันหนักอะโคม่าแล้ว เอฟ ซี เอ้ยมันโคม่าแล้วล่ะโอ้ยจิกกระบาลเขา ขึ้นมึงขึ้นกูด่าอีตอแหลอีตังหาก หาว่าตอแหล อย่างนั้นอย่างนี้หลอกลวงสังคมนู่นนี่นั่นไปสารพัด โอ้ตายแล้ว ตลกที่เป่งเลย ตลกนะ เอฟ ซี คือไปฟังแล้วแบบ คิดมันเหมือนแบบ สมองมันคิดไปเรื่อยอะว่าเขาต้องด่ากูเขาต้องว่ากูทนายต้องด่ากูทนายต้องแซะกูเนี่ยแล้วมันก็จับมาเป็นประเด็นมาโยงจนให้เกิดปัญหาจนได้อะ คือสมองคิดได้แค่นี้เหรอวันวันหนึ่งเนี่ยที่เปิดช่องมาตรงนี้เองเหรอถามจริงพวกมึงอะ ฮะ แนวทางดีๆมีให้ทำตั้งเยอะแยะไม่ทำ แนวทางที่ทำมาหาแดกมีตั้งเยอะแยะก็ไม่ทำ พยายามที่จะออกมากระแสเขาด่าเขา เอฟ ซี พวกมึงมันก็เหลือเกิน ตักเตือนมันบ้างสิไม่นั่งตบมือตบตีนไอ้อยู่ข้างล่างไหนพวกข้างล่างน่ะ ใช้หัวสมองคิดกันบ้าง ตบมือตบตีนโอ้โห ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ปันปันปัน โอ้โหเหลือเกินนี่ ตัวดีนะไอ้พวกปันอยู่ข้างล่างนี่ก็ตัวดี โอ้โห นี่แหละพวกมึงมันอยู่กันได้ มึงก็อยู่ด้วยกันไปเลยกอดคอกันตายไปเลยพวกมึงอ่ะ ขนาดมันทำเหี้ยขนาดนี้ยังไปตบมือตบตีนยังไปให้ท้ายแทนที่จะตักเตือนไม่มี เลวแม่งหมดอ่ะทุกคนอ่ะ ออกมานั่งจิกกบาลผู้ใหญ่ ออกมานั่งด่าผู้ใหญ่ ไปนั่งด่าทนายอุทัย ดูที่ไม่ขึ้นไลฟ์สดเลย คนเขาแก่แล้วเขาก็ต้องคิดมากไปจิกกบาลเขาขนาดนั้น ความรู้สึกคนเราอะนะ เงินหมื่นนึงอะความรู้สึกอะมันเจ็บกว่าเว้ย มันเจ็บกว่าไอ้เงินหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งแสน แต่ความรู้สึกที่มีให้เนี่ยมันเจ็บกว่าอีควาย พวกมึงอะเหี้ย